เพื่อนๆผม TSC ต.โต้ง ศักดิ์ชายนะครับผม วันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่จะได้มาถ่ายทำ ลุงเม่นนะฮะ ทำการดัดไม้นะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะจ่อเข้าไปดูใกล้ๆเลย ดัดไม้ในที่นี้ก็คือไม้งอใช่ไหมครับลุงเม่นครับ
ไม้ที่มันคดอยู่อะ เขาบอกว่าคดข้อคดในข้องอในกระดูกเนี่ยคือความคดของไม้มันก็ต้องใช้ความร้อนในการดัดแล้วก็ใช้ผ้าเอียนในโปะ แล้วอุปกรณ์การดัดก็ทำแบบเรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ยแค่นี้
ทำคล้ายๆอย่างกับขาโต๊ะเนาะ
แล้วก็
แล้วก็มีช่องลมบังไว้ให้นิ่งให้ไฟนิ่งใช่ไหมครับ
เนี่ยเป็นเนี่ยมันก็เอาตัวเทคนิคตัวนี้ไปใช้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ประสบการณ์จากการดัดไม้
นี่นะ เป็นสิ่งที่หาดูได้ยากนะครับผมเพื่อนๆนี่นะเดี๋ยวเราจะให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับผม
ไม่จำเป็นต้องไปใช้เตา แก๊สอะไร เนี่ยมั้ย แล้วดัดไม้ ทีนี้สำคัญตรงที่เนี่ยมันต้องเซตด้วยความเย็นความร้อนกับความเย็นดังนั้นเห็นไหมเนี่ยไม้มันจะโค้ง
นี่คือไม้ที่ดัดแล้วใช่ไหมครับผม เห็นไหมครับ คือ จะเอาแบบไหนเราก็ถ้าดัดให้งอก็ได้อีกใช่ไหมครับ
ก็ได้หมดเนี่ยดูว่าเนี่ย
ดัดให้ตรงก็ได้อีก
อันเนี้ยอกว่าวปักเป้า
เนี่ยอันนี้คือที่งอยังไม่ได้ดัดใช่ไหมครับ
แล้วดัดในตรงส่วนที่มันงอให้มันตรง เนี่ยมามันเหมือนคดอยู่เนี่ย
มันคดเบี้ยวนะต
เนี่ยมันต้องใช้ความร้อน100 องศา100 องศาขึ้นไปเนี่ย
รงข้อ ของไผ่นี่เขาเรียกแข้งไก่ใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยว อันนั้นก็เรียกคดแข้งไก่
คดแข้งไก่
ความหมายก็รู้ต้องเข้าใจว่าอยู่ๆไปเรียกแล้วมันไม่ถูกเขาเรียกคดแข้งไก่
ครับ
คดแข้งไก่มันจะคดตรงข้อเนี่ยก็ลดแข้งคดแข้ง
นี่นะฮะเมื่อกี้งออยู่เริ่มมาแล้วนะ เริ่มมาแล้ว
ไม้มันต้องดัดให้ตรง แล้วเราก็ต้องดูพิจารณาดูบางทีตรงนี้ไม้มันเป็นส่วนเกินเนี่ยเราก็ทำแบบนี้
ก็คือไล่ให้เท่ากันใช่ไหมครับ
บางทีไม้มัน เขาเรียกเหลาให้เป็นลำหวาย เนี่ยคือภาษาของนี่เขาจะเรียกว่าลำหวายเห็นไหมอกเนี่ยให้เหลาแบบลำหวาย ทีนี้ว่าวตัวนี้มันจะเป็นว่าวปักเป้า ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ปรืนนี้จะไปโชว์ที่ท่ามหาราช
ปักเป้านะฮะเป็นว่าวขวานะครับใช่ไหมครับอาจารย์
ว่าวขวาเนี่ยมาเนี่ย มันต้องมีตรงเนี้ยเราดัดตรงไว้แล้วแต่ตอนที่เราจะผูกประกอบไปมันก็ต้องดัด ให้มันโค้งส่วนในตรงนี้เห็นไหมสังเกตไหมตรงนี้มันโค้งอยู่เนี่ย ถามเลยทำไงมันก็ต้องดัดตรงนี้ให้มันตรง ก็ต้องสังเกตให้ดีว่าเราจุดที่เราจะดัดตรงไหนช่วงนี้ระยะประมาณ3 นิ้วก็ให้ความร้อนมันโดนไปประมาณ3 นิ้วตรงเนี้ย เห็นไหม
ครับ
แล้วลองสังเกตดู ถ้าเราทาน้ำมันน่ะก็สังเกตว่าถ้าน้ำมันมันแตกตัวมันก็ใช้ได้แสดงว่าความร้อนมันเกินจาก120 องศา เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วไหนมันโค้งเป็นในกระทะอยู่เราก็กดลงไปแบบนี้เลย ใช่ไหมหรือไม่ก็ลักษณะแบบนี้เราก็เบี้ยวตรงนี้มา
T$C ต.โต้ง ศักดิ์ชาย
แล้วต้องดูว่าไม้ตรงนี้อย่าให้มันเป็นไม้แข็งถ้าไม้แข็งมันก็จะทำให้ไม้ว่าวปักเป้าเนี่ยมันดอก ไม้ตรงที่จะเรามาทำตรงนี้อย่าไปใช้ไม้เนื้อแข็ง
เนื้อเหรอครับ
ใช้ไม้เนื้ออ่อน
ใช้ไม้อย่างเช่นไม้อะไรบ้างครับลุงเม่นแนะนำอันนี้ไม้ยางนะ
อันนี้ไม้ยาง ไม้ยางได้เนี่ยเห็นไหมมาถึงตอนนี้เห็นไหมสังเกตดูนะ
นี่นะ หน้าไฟหรือว่า
เราต้องตอนนี้มันตรงอยู่แล้วทีนี้เราก่อนที่เราจะ
ทำอะไรไม่ได้ดังใจ สิ่งที่
นั่นอีกทีเราต้องดัดให้โค้งทุกตัว
วางไว้มันเป็นอย่างนั้นไหม สิ่งที่ตั้งใจไว้มันเป็นอย่างที่ตั้งใจมันจะทำอะไร
อันนี้ก็เห็นไหมเนี่ยแหละความประสบการณ์ล้วนๆน่ะเนี่ย
ก็สร้าง ใจ เกิด
นี่คือประสบการณ์ล้วนๆเลย
จาก ชีวิตเกิดที่ตัวเอง
เห็นไหมเห็นไหม
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผ้าเย็นใช่ไหมครับ
ผ้าเย็น
ผ้าชุบน้ำนะครับ
เพื่อให้มันเซ็ตตัวก็เห็นไหมล่ะเหล็กก็เหมือนกับเหล็กกันแหละ
เนี่ยถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากดูละเอียด
ดัดโค้งงอมานั่นเสร็จ เนี่ยเห็นไหม
ยิ่งกว่านี้อีกนะแนะนำเลยนะครับรายการของพี่วิลลี่พี่หอยนะครับผม
เนี่ย
รายการชื่อรายการอะไรนะครับสอยมาเล่าใช่ไหมครับอาจารย์ที่อาจารย์ได้ออกตรงศาลหลักเมืองนะฮะทำว่าวจุฬานะครับผม
มาเล่า
มีเคล็ดลับด้วยนะฮะ
เห็นไหมเนี่ย เราก็ดัดโค้งไว้แบบนี้
ชีวิตคนเรามันมี
ใช่ไหม แล้วเราก็ใช้
มากมายสุขล้นมันมีสับสนวกวนมีดีมีชั่วปะปน
ความเย็น แล้วมาให้ไม้มันเซ็ตตัวไม้เซ็ตตัวเขาก็จะแข็งแล้วก็ยัง
เราจะรู้ได้ยังไงว่าจิตนิสัยคนเรามันเป็นยังไง
โค้งงอไปตามที่เราต้องการ ไม้โค้ง
ให้คน
งอระดับแบบไหนเนี่ยมันได้หมดในอย่างเงี้ย
ทำ ด่า นั่นแหละคืออุ้ยร้อนร้อนครับอาจารย์
อย่างเงี้ย
บาทาเราจะรู้ได้ยังไง
เนี่ยมาเนี่ยเขาเรียกคดแข้งไก่
สิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจ
เนี่ยมันจะคดประมาณเนี่ยแหละคำหมายคำว่าคดแข้งไก่มันดูเสี้ยนมันนี่เลย แล้วเราตรงนี้นะ
เราก็
แล้วก็อ่างมาจากตรงนี้
นี่นะครับเพิ่งดัดเมื่อสักครู่นะครับผมขออนุญาตนะครับอาจารย์
มีดีมีเลวปะปนกันไป ไม่มีขาวไม่มีดำนะฮะเทาๆเท่ากัน
ผมก็นึกว่าไม้สนุกนะฮะกลมดิกเนี่ยนะเพื่อนๆ โอ้ย นี่คือตัวโครงว่าวปักเป้านะฮะตัวตรงกลาง
เพราะชีวิตคนเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลมหายใจเรา จะคิดตัวเองขึ้นจากนรก กับชีวิต
เห็นไหมครับเห็นแนวไม้ไหมขนานกันเลยเพื่อน
โสมมชีวิตที่มันขุ่นหลงชีวิตที่มันตรอตรม ทุกระทม
โอ้วันนี้นะถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้นะ ถือว่าพลาดนะฮะคลิปนี้มีสาระมีเคล็ดลับดีๆเลยนะครับผม
เนี่ยขนาดตรงเนี้ยงออยู่เนี้ยก็ยังต้องดัดให้ตรงเราก็จ่อตรงเนี้ย นิดๆหน่อยๆเห็นไหมก็ต้องทำเนี่ยแล้วก็มาถึงตรงนี้เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ มันก็จะตรงแล้วนิดๆหน่อยๆก็ต้องเอาให้ตรง
คนบางคน บางครั้งก็มีสูงก็มี
เราดูสังเกตดูเราก็ ดู เออมัน ตัดยังไง สายตาของเราแหละเป็นสิ่งสำคัญ เดี๋ยวจะเห็นไม้เนี่ยตรงเป๊ะเลย ก่อนที่เราจะผูกประกอบขึ้นไปมันก็ต้องเป็นทางตรงแต่ตอนจะผูกประกอบขึ้นไปจริงมันก็ต้องโค้ง
สังเกตมือของลุงเม่นหรืออาจารย์เม่นนะฮะเขาจะค่อยๆกดนะฮะ
อันนี้ดู มีความตรง
โอเคเลยนะครับผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะมานิ่งๆเลยนะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ย คดแข้งไก่ คดก่อนข้อเนี่ยเรียกคดแข้งไก่
ตัวนี้นะฮะแข้งไก่
เออนั่นแหละได้ไหมมันโค้งอยู่มันคดอยู่เรียกคดแข้งไก่ คดอย่างนี้ได้ข้อ
เดี๋ยวดูนะฮะนี่ก่อนทำเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นนะฮะชัดๆเลยเนี่ยนะฮะ ไผ่สีสุกใช่ไหมครับลุง
ไผ่สีสุก
โอ้โห ไม่ว่าจะมันอยู่ได้นานจริงๆนะขนาด2 ปีขึ้นโครงไว้แล้วมาทำเนี่ย ไม้ยังแบบว่า
คดหมดเลยได้ดู คือความคดของไม้
คดนะฮะเห็นไหมครับผม นี่นะเดี๋ยวลุงเม่นจะทำการไล่นะฮะ อันนี้คือส่วนปีกใช่ไหมครับ
ปีกเดี๋ยวต้องตัดอีก ให้ได้ข้างละ51 เซน
51 เซนก็ตก
เมตร
เมตรใช่ครับเมตร
นั่นแหละคือกระจก
โหตัวเมตรนี่แล้ว
เราจะได้ยังไงสิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจ
อันนี้เขาเรียกตะไบอะไรนะครับลุงแม่
ก็เรียกบุ้ง
บุ้ง
ตะไบบุ้งนั่นแหละ
ตะไบบุ้งนะฮะ โหตัวกินไม้เลยนะเนี่ย ต้องคนมือเบาจริงๆใช่ไหมลุง
มันมีทั้งหนักทั้งเบาแหละ
ใช้
มันไม่ใช่ว่าเบาเบาอย่างเดียว
ได้ทั้งหนัก มันมีหลายเบอร์ใช่ไหมไอ้ตัวหน้ามันเนี่ย
มันเริ่มจะนั่นแล้ว ขนาดโค้งอย่างนี้ยังจะต้องจับหมดเลย
นี่นะเดี๋ยวลุงเม่นจะไล่ให้ดูจากสังเกตเมื่อสักครู่ที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกนะฮะ งอแบบ งอเอาเรื่องเหมือนกันนะเดี๋ยวนี่ลุงเม่นเขาจะดัดให้เพื่อนๆได้ดูนะ
ถามเราจะนั่นไงเราต้องดัด
คนเรามัน เราแต่อะไร ก็มีเครียดเครียดเรา ของเรามันก็ ตัวเองได้เป็นลาเอาไว้ โปรดรู้และเข้าใจ ชีวิตคนเราอย่าหยุดหายใจ Yeah อ่าฮะ T$C.ต.โต้ง ศักดิ์ชาย Okay, let's go.
น่าจะเห็นไหมไม้มันจะไม่บุบ ตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย
ผ่านมามันก็มีมืดมนมันก็มีสับสน
มันจะโค้งเหมือนกันเห็นไหม
นี่ก็คือลุงเม่นเขาจะดัด
บาง มากไป
ทีละข้างก่อนนะครับผม
อย่างไรไม่ได้ใจ
พอดัดข้างนู้นเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ
ตั้งใจไว้
มาดัดอีกข้างแล้วนะครับ
ตั้งใจ จะทำอะไรมันก็สั่งกันตายไปเปิดตาเปิดใจเปิดชีวิตเปิดคิดตัวเองอ่านบทเพลงให้มีจุดหมายปลายทางนี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่เป็นวจีถ้อยคำออกมาจากใจ แรปและร้องมันไรแรปและพูดแรปมั่วอ่ะจะไปกลัวอะไร
เดี๋ยวก็ต้องกลับมา
เพลงเราไม่ใช่เพลงใครอ่ะเขาจะฟัง
ไม้มันจะคืนกลับสู่ธรรมชาติ
เขาสบาย
ไม้มันจะคืนกลับยังไงนะครับลุง
คืนกลับนี่ก็ธรรมชาติมันเคยขึ้นมาแล้วมันคดอ่ะ
อ๋อถ้า
มันคดมาเสร็จอ่ะ
เราปล่อยมันไว้ก็คือมันจะ
เดี๋ยวมันก็จะคืนกลับทีนี้ถ้าเราใช้ความร้อนไม่ถึงเนี่ย
ชีวิตคนเรามันมี มากมายสุดล้นมันมีสับสนวกวนมีดีมีชั่วปะปนอ่ะเราจะ
ไม้มันจะคืนกลับ
แต่ถ้ามันอยู่เป็นรูปทรงว่าวแล้วก็คืออยู่อย่างไงอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
รู้ได้ยังไงว่า นิสัยคนเราเป็นยังไง
มันเริ่มจากนี่
ก็ให้คนมา
ต่อให้ไม่มีกระดาษเป็นโครงก็ตามใช่ไหมลุง
กัน ด่า นั่นแหละคือกระจกที่ส่อง
มันก็มีบ้าง
ยัดบาทา
มีบ้างใช่ไหม
แต่มันก็ไม่เยอะ
เราจะรู้ได้ยังไง
ไอ้อันนี้ก็จะเป็นไม้
ที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจ
ตัวที่
ชีวิตเราก็
นี้มันเป็นโครง
มีดีมีเลวปะปนกันไป
อย่าเพิ่งไม้วางก่อน
มีขาวไม่มีดำ เทาเท่ากัน
นี่ก็ใช้สบาย
นี่นะฮะที่ลุงดัดเมื่อกี้นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ
คนเราไม่รู้ว่าจะมีลมหายใจอะไรที่
มองเห็นไหมฮะ
ถ้านั่งทำงานมันต้องเป็น
มองเห็นไหมฮะ
โซเงิน
ท่าที่นั่งทำงานมันต้อง
เอาละครับ
กองโซ
เป็นท่าที่นั่งแล้วมันสบาย
นั่งที่เราสบายตัวท่าน
ไม่ใช่ไปนั่งหลังขดหลังแข็งแล้วไปนั่งทำมันไม่ใช่
ถนัดใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยนั่งทำได้เป็น10 ชั่วโมง
จริงครับลุง
ไปนั่งหลังขดหลังแข็งไปนั่งเหยียดข้างเหยียดขา
ตะคริวกินบางทีขยับขาไม่ได้เลยนะครับ
นั่นน่ะแล้วคนไม่คิดถึงว่าสรีระร่างกายของเราอ่ะ มันต้องมีผ่อนคลายในท่าที่สบายทำงานในท่าที่สบายอ่ะ มันจะดีมันจะทำได้นานแต่ในท่าที่เห็นก็ทำ เห็นก็นั่งทำใน
ผมยังนั่งคุกเข่างอเข่าเลยโหปวดหลังอ่ะ
แล้วไปทำกันแบบนั้นมันก็ไม่ใช่ ต้องไปนั่งชันเข่าแล้วมานั่งเหลาแบบที่นั่นนั้นเขาเมคขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าเป็นแบบนี้อันนั้นมันเป็นความชำนาญของเขาที่เขามานั่งเหลาตรงแค่ไม้เขาจะทำยังไงแต่ในเมื่อเราจะทำขึ้นมาจริง เราเซตงานด้วยตัวของเราเองเราก็ต้องสร้าง อะไรของเราด้วยตัวของเราเองทั้งหมดอย่างเงี้ย
เราถนัดยังไงใช่ไหมลุง
ท่าที่นั่งสบาย
เราถนัดยังไงอย่างเงี้ย
แล้วไปนั่งมันจะไปนั่งหลังขดหลังแข็งทำไม เนี่ยก็หาอะไรพิงให้มันสบายท่าให้มันสบายอ่ะ แล้วก็ข้างท่าในนั่งที่มันเหยียดตรง เนี่ยเห็นไหม
อันนี้คือเรื่องจริงนะเรื่องสุขภาพเนี่ย
สรีระร่างกายเราก็จะตรงไม่ใช่ไปนั่ง อย่างเงี้ยมันก็เริ่มจะเสีย
มันเรื่องจริงเลยนะลุง
สมดุลแล้ว
ขนาด
บางคนมันนั่ง
ขับรถนะลุง นั่งไกลๆยังเมื่อยเลย
ขับรถก็ไม่นั่งในท่าที่มันสบาย เนี่ยไหมอันนี้คือว่าวเก่า เมื่อ10 ปีแล้วเราก็ต้องมาทำเพื่อเซ็ต
ลุงครับมีเคล็ดลับวิธีเก็บรักษาว่าวไม่ให้แบบว่ามอดมาแบบว่ามาเล่นไม้ไผ่ที่ว่าวมีไหมครับ
ไม่มอดมันไม่กินแล้วล่ะ
อ๋อถ้าเป็นรูปว่าวแล้วเหรอครับ
ถ้าไม้มันไม่กินมันก็ไม่กินแล้ว วิธีเก็บรักษาก็ใช้
อืม
เกลือก่อน เกลือทาด้วยเกลือก่อน
ทาไม้ไผ่ใช่ไหมครับ เผื่อบางคนเขาแบบไม่ได้ซื้อไปเล่นอย่างเงี้ยลุงแล้วแบบว่าโชว์ที่บ้านอย่างเงี้ย สวยๆอย่างเงี้ย
อันนั้นเขาก็มีเคล็ดลับเขาก็มีไปลงเคลือบ
เก็บใส่ตู้ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใส่ตู้เคลือบแลกเกอร์อีกที กันโค้งอีกเราก็ต้องกันโค้งเอง
เอาละครับผมเพื่อนๆวันนี้ก็ได้เคล็ดลับของการดัดไม้นะครับ
เนี่ย อันนั้นลองถ่ายไว้
วิธีที่น้องๆหนูจะเอาไปใช้ก็ได้นะฮะนี่เห็นไหม อาจจะมีบ้างเพราะว่า อาจารย์เขารู้อยู่ว่าจะเอาด้านไหนเป็นหน้าว่าวหลังว่าวนึกออกไหมฮะหน้าว่าวก็คือหน้าไม้ที่เป็นเปลือกไง จะอยู่ด้านไหนกันแน่อะไรยังไงเนี่ย คนสร้างก็แล้วแต่สูตรบางคนนะฮะ เนี่ยหน้าไม้ก็จะเป็นตรงเปลือกไม้ไผ่ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตรงที่ว่าเป็นเนื้อไม้ที่เราเหลาไปฮะ เอาละครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้จะให้ดู อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับผม เร็วๆนี้ท่านจะได้ดูสาระอะไรดีๆที่ท่านไม่เคยได้เห็นมาก่อนและมันกำลังจะเลือนลางจางหายไปจากประเทศไทยนะฮะ โอเคนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆคนไทยช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะฮะ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ